ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้นะคะ การสำเร็จการศึกษาของพวกเราทุกคนเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จขั้นต้นที่เราสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ที่ได้โดยความเพียร ความมุมานะ บากบั่น และความพยายาม รวมทั้งความมีวินัย ในการศึกษาเล่าเรียนตลอดระยะเวลาที่ศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่จะช่วยพวกเราในการทำงานต่อไปในอนาคต ครูขออวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงาน การใช้ชีวิตครอบครัว สามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้กับครอบครัว สังคม และประเทศชาติของเราได้ต่อไป และขอให้พวกเราทุกคนรู้ว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเป็นเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของพวกเรา พวกครูยินดีต้อนรับการกลับมาของพวกเราเสมอนะคะ